เดี๋ยวลองแนะนำหน่อยว่ามันมีตัวไหนอะไรยังไงบ้างพี่
ครับ เอาอันดับแรกเลยนะ ของน้องลำไยก่อนเลยเนาะก็จะเป็นไมค์ตัวนี้ครับ
ครับ
Sennheiser EM 6000
สุดยอดนี่คือ top แล้วนะ
ต้นเหตุตัวเนี้ยมันเกิดจากน้องลำไยแชทมาหา
อ๋อครับพี่
แล้วเขาก็ส่งรูปไมค์มาให้ดู เขาถามว่าแบ็คพิงใช้ไมค์อะไร
อือฮึ อันนี้เป็น2 channel ด้วยใช่ไหมพี่แต่ไมค์ตอนนี้ใช้อยู่ไมค์เดียว
เป็น2 channel ครับ ใช้ตัวเดียวใช้ตัวเดียวซื้อมาตัวเดียว
อ๋อเพราะ receiver มันมีขายแต่ไซส์นี้เนาะ เท่าไหร่ครับพี่เนี่ยจำได้ไหม
ก็ใช้ไมค์ 280,000ใช่ใช่ลองดูราคาอีกที แต่ผมจำได้ว่า 280,000อือฮึ
ยอด ไมค์ก็สุดละ
เป็น SKM 6000
หัวก็เป็นหัวตัวไหนพี่
ที่ซื้อมานะเป็น MM 435 มันค่อนข้างจะไว
ครับ
มีความไวคือมันเป็น dynamic นะ polar pattern เป็น
มีความไวต่อสัญญาณ
cardioid นะ มันไวแทบจะเป็นคอนเดนเซอร์อยู่แล้ว
อือฮึ ครับ
เอาเก็บไว้ใช้แบบงาน Impact Arena หรือว่างานใหญ่
อ๋ อ
ๆ ที่ PA มันถูก set up แบบถูกต้อง หรือว่าอันนี้ก็จะเป็น Sennheiser E 835
ครับ คือ 835
ไม่เชื่อจะเปิดให้ดูเลย
ไม่ใช้9ด้วยนะ ใช้เป็น 835
ใช่ใช้ 835 เนี่ยฮะ ดูจริง
ทำไมถึงเป็น 835พี่
ๆ ในสิ่งที่เราเจอมานะ
ครับ
นักร้องอย่างเช่นน้องลำไยเนี่ยเขาเสียงแหลม แต่มันมีพลังอยู่ในระดับหนึ่งเขาไม่ได้ร้องเสียงดังมาก มาลองเป็น 835 ก็เลยคิดว่าน่าจะจบ
เป็น 835ก็เป็นไมค์ที่ sensitivity กำลังพอดี
กำลังพอดีน่าจะเหมาะกับเขามากที่สุดและเหมาะกับการทำงานของเราด้วย
อือฮึ ครับ
คือในบางทีเราเจอ PA มันอยู่ด้านหลัง เรา process ค่อนข้างจะยาก แต่อันเนี้ยมัน process ง่ายไง
ครับ
มันจัดการง่าย
ทำงานง่ายก็เลือกเป็นตัวนี้หัวแพงๆอาจจะไม่ได้เหมาะสมเสมอไป
ทำงานง่าย ใช่ ใช่มันอยู่ที่ความเหมาะสม
ครับ